เทคนิคนะคะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าดัชนีเนี่ยถอยลงมาในจังหวะสุดท้ายนะคะตามกราฟราย 60 นาทีนะคะซึ่งใกล้เคียงกับเส้นแนวรับนะคะแต่ว่าถ้าดูจากทิศทางจากเครื่องมือแล้วเนี่ยยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นักนะคะเพราะว่า Modified Stochastic เนี่ยส่งสัญญาณขายขณะที่ MACD เนี่ยก็ดูเหมือนพร้อมที่จะส่งสัญญาณขายตามมาอยู่ตลอดเวลานะคะก็ถือว่ายังมีความเสี่ยงที่ ความเสี่ยงในทางลงนะคะเพราะว่ามูลค่าการซื้อขายก็ค่อนข้างเบาบางมากนะคะแนวโน้มวันนี้ก็น่าจะเป็นไปในลักษณะซึมลงนะคะเราก็ให้เราดูสัญญาณที่แนวรับประมาณ 1450 ถึง 1440 นะคะในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าหากมีการดีดตัวขึ้นนะคะก็ยังมองไปไม่ไกลนะคะแนวต้านก็จะอยู่ประมาณช่วง 1465 ถึง 1475 Stock View ตัวแรกนะคะจะเป็นตัว TMB นะคะ TMB นี่แนวโน้มหลักๆก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะคะล่าสุดเนี่ยมีการปรับฐานลงมายืนบน EMA 25 วันนะคะแล้วก็เริ่มดีดตัวขึ้นนะคะในวันศุกร์ที่ผ่านมาด้วย volume ที่หนาแน่นนะคะเครื่องมือก็เริ่มทยอยกันฟื้นตัวแล้วแนวรับก็จะอยู่ที่2.80 บาทนะคะแนวต้านแรก3บาทถัดไป3บาท10สตางค์แล้วก็ cut loss ที่2.76 บาท ถัดมาเป็นตัว NMG นะคะ NMG นี่ก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างดีนะคะพร้อมด้วยสัญญาณซื้อจากเครื่องมือทั้งระยะสั้นและก็ระยะกลางนะคะราคาก็เลยน่าจะกลับมาเทรดเหนือ EMA 200 วันได้อย่างมั่นคงอีกครั้งหนึ่งนะคะแนวรับจะอยู่ที่1.56 บาทต้าน1.70 บาท cut loss ที่1.54 บาท ตัวสุดท้ายเป็นตัว PTG นะคะตัวนี้เนี่ยโดยรวมยังอยู่ในกรอบ sideway นะคะแต่ว่าการดีดตัวขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาพร้อมกับ volume ที่หนาแน่นเนี่ยแล้วก็สัญญาณหนุนจากเครื่องมือเนี่ยน่าจะทำให้คราวนี้เนี่ยสามารถหลุดพ้นจากการแกว่งตัวในกรอบ sideway นี้ขึ้นไปได้นะคะโดยเราก็มองแนวต้านไว้ประมาณ4.36 บาทถึง4.40 บาทนะคะรับ4บาท10สตางค์แล้วก็ cut loss ที่4บาท6สตางค์ค่ะปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ